นะครับ รอบแรกเพิ่งส่งไปเสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้จะเป็น กล่องพัสดุมาจากไปรษณีย์ไทยนะครับ คือเฮาดีลกับไปรษณีย์ไทยไปเรียบร้อยแล้วครับ เรื่องการ ส่ง สินค้านะครับ ทำบริการเก็บปลายทางด้วยครับ เพื่อนๆ ท่านใดที่สนใจสั่งหัวเชื้อ เห็ดระโงก นะครับ น้องพอดหัวเชื้อเห็ดระโงกนี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ได้ของแล้ว ค่อยจ่ายเงินนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ทักใน เฟซ ไอโตโน่ลูกชายกบคนบึงกาฬเข้ามาได้ครับ อยากได้เชื้อเห็ด คิดว่าเชื้อเห็ดทางบึงกาฬของเฮานี่ ถ้าจะเป็นแบรนด์สินค้า คิดว่าจะเป็นแบรนด์ที่ต้นๆนะครับ ของจังหวัดเด้อ สำหรับ น้องพอดหัวเชื้อเห็ดระโงกครับ ลักษณะของขวด มันจะมีอยู่ตอนนี้คือมีอยู่สองสี ก็คือจะเป็นระโงกเหลืองกับระโงกส้มนะครับ เห็นไหมความแตกต่าง อันนี้เหลือง อันนี้ส้ม วันนี้ ในขวดเหลืองก็จะมีระโงกส้มปะปายพร้อมนะครับ มันก็จะคละๆกันอยู่ทั้งระโงกเหลืองระโงกส้มนะครับ เพราะว่าเฮาก็ใส่เชื้อ เห็ด ตอนบานในถังเดียวกันนะครับ บางขวดจะเข้ม บางขวดจะจางแน่กะ แต่ว่ามีสปอร์ของเห็ดทั้งสองตัวแหละครับ อยู่ข้างใน เวลาเฮาเอาไปลงแปลงแล้ว เวลามันเกิดนี่ รับรองมันสิสลับสีพุ้นล่ะครับ ปีต่อๆไปเฮาก็จะเฮ็ดครับ อันนี้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพที่สุดที่เฮ็ดมาครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเฮาใส่เชื้อเห็ดสปอร์เห็ด ถังหนึ่งนี่ผมการันตีได้เลยว่าเกิน 20 กิโลเห็ดบานลงออกลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นความเข้มข้นนะครับ เต็มร้อยครับ ในสวนของเจ้าของ เจ้าของก็เฮ็ดอยู่แล้วเนาะ ก็เลยแนะนำเพื่อนๆเด้อ ถ้าแม่นเพื่อนๆซื้อตรงใดแล้วก็ได้คือกันล่ะ เพิ่นก็เฮ็ดดีคือกัน แต่ของผม ผมเฮ็ดให้เห็น เก็บให้เห็นอยู่ในสวนเจ้าของครับ ก็ ยืนยัน ด้วยคุณภาพ ด้วยนั่น ด้วยเห็ดที่เจ้าของเก็บทุกมื้ออยู่ครับ อันนี้เพิ่ง แพ็คครับ คนละ 3 ขวด 5 ขวด สั่งมาได้ครับ แต่ว่าเรื่องของค่าน้ำหนัก เฮามีบริการเก็บปลายทางก็จริง แต่ว่าเพื่อนๆทางไกลต้องเสียค่าน้ำหนักเอาเด้อ ตรงกล่องตรงแพ็กเกจนี่ เดี๋ยวพวกผมจะ เสียอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เฮาจะรับผิดชอบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำหนักของ น้ำเชื้อนี่ครับ หัวเชื้อนี่ เพื่อนๆจะต้องได้จ่ายเพิ่ม ก็บ่กี่บาทครับ 10-20 บาท บ่เกินนี้หรอกครับ เพราะว่าบางเทื่อทางไกลก็คิดตามน้ำหนัก เรทน้ำหนักครับ นี่ครับ น้อง เอามาซอยครับ เพราะว่าหนึ่ง ก็จะได้ ศึกษาไปด้วย เขาก็มีแปลงสวนยางของเจ้าของ แล้วก็เห็ดก็ออกคือกันครับ บนโซ่ น้องอยู่บ้านนี่นะครับ ก็มาช่วยในการแพ็กเกจสินค้า แล้วก็มาเรียนรู้เรื่องจักหน่อยถ้าทำการตลาด เพื่อได้มาเฮ็ดนำ เนาะ เฮาก็ได้อาศัยกัน คนในหมู่บ้านอยู่แล้วครับ เฮ็ดนำกันก็ได้ บ่มีผู้ใดหรอก ทางเป็นทางไกลเขาเจ้าก็บ่สิบ่นั่นดอกติ ก็ช่วยๆกัน แพ็คสินค้าครับเขาจะ ในนี่ก็จะประมาณอย่างละ10ลัง เขาก็จะมีออเดอร์ก็คือ20ขวดเขาค่อยใส่ถุงก็มีคือกันครับเป็นราคาเรทราคาก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับตามปริมาณการสั่งเนาะเขาเคยซื้อสินค้าก็จะเป็นประมาณนั้นแหละครับ ซื้อหลายก็มีส่วนลดมีราคา ส่งราคาขาย ที่ต่างกันคนที่เอาไปใช้ก็เอาราคา ขายไปนะครับขายปลีกไป ขายส่งก็สำหรับคนที่สั่งปริมาณหลาย เขาเจ้าก็เอาไปเพื่อขายเพื่อเอากำไรเนาะก็จะมีส่วนลดให้ เช่นกันทุกสินค้านะครับ อันนี้มีออเดอร์อยู่ประมาณ น่าจะ20กว่าคนอยู่ครับแต่ว่าบางอันก็ทันได้พิมพ์ จัดส่งเป็นคิวเป็นคิวไปเนาะใจเย็นๆครับบ่ต้องไปใจร้อน <laughs> ได้ทุกคนแท้ครับ ย่านแต่ว่า ไปฮอดแล้ววิธีการเดี๋ยวถ้าผู้ใดทักแชทมาผมสิส่งวิดีโอของเรื่องของการ ลงแปลงให้เนาะว่าสิเป็นยางย่างต้นน้อยย่างอายุหลาย ใส่แตกต่างกันเวลาเฮาลงกันเชื้อจังสิแตกต่างกัน เฮาก็สิ พยายามเฮ็ดให้ ครบ ส่งให้ครบทุกคน เพราะว่า เฮาพยายามที่สิแบบว่าเอาของที่มีคุณภาพให้เนาะมันก็ช้าแหน่บางทีเฮาก็ไปช้าอยู่ขั้นตอนการกรอกผลิตภัณฑ์ ครับเชื้อจังซี่ครับบางเที่ยอัน ถังที่เฮาบ่มไว้มันบ่ทันได้อายุก็บ่อยากจะไปอันเปิดแล้วก็บ่อยากไปกรอกให้เพื่อนๆ เฮาต้องเอารอถังที่มันอายุครบ เนาะมันก็เลยช้าแหน่ แต่ว่าหั้งของมันจะคุณภาพ ดี 1,000,000% ครับ เชื้อนี่มันงามอีหลีผมขนาดเป็นผู้หมักเป็นผู้อันนั้นก็ยังการันตีเลยครับโอ้ตัวเชื้อครับ ตัวสปอร์ของเห็ดนะครับเต็ม ขวดเลยครับ ตัวสปอร์ของเห็ด เห็นน้ำแบบออกสีใสๆแน่นี่อย่าว่าว่านั้นเชื้อเห็ดสปอร์เห็ดเต็มหมดเลยครับนี่ครับพวกนี้สิครับ เชื้อเห็ดชั้นดีเลยครับพวกนี้ เวลาเฮาไปลงแปลงลงหยังเฮาบ่ต้องไปกังวลครับอันนี้คือโอ้สบายใจได้เลยครับเชื้อเห็ดนี่เต็มร้อยเลยปีหน้านี่ เก็บกันละ นาวแล้วครับ ได้อ้างกันแท้ครับ <laughs> มันมีอัน ปีที่แล้วเนาะอันคนในหมู่บ้านนี่เพิ่นเอาไป5ขวดอันนี้บอกเล่าให้กันฟัง เอาไป5ขวดเพิ่นเอาไปลงแปลงเพิ่นบ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นว่าเห็ดเพิ่นบ่ทันได้ออกนะ ซัวไปเบิ่งไปหยังอันเห็ดมันบานเต็มสวนเนาะเพิ่นก็ว่าแม่นผู้ใดเอาขยะไปถิ่มในสวนเพิ่นเนาะอันนี้เป็นเรื่องโจ๊กเว้าสู่ฟังครับเพิ่นก็เข้าไปเบิ่งใกล้ๆมันเห็ดเจ้าของบานเต็มสวน <laughs> หาว่าคนเอาขยะไปถิ่มในสวนเซ้ยพุ่นแหล้ว <laughs> บ่ได้เข้าสวนจักเที่ย นี่ก็ บางเที่ยเฮาก็ปล่อยเลยครับใส่เชื้อไว้แล้วก็บ่ต้องไป สังเกตการณ์ <laughs> ดูปานนั้นครับปีหน้าพุ่นมันเกิดเนี่ยเฮาก็ค่อยๆไปเบิ่งไปนั่นซื่อๆครับแต่ว่าอย่าไปเหยียบไปย่ำมันหลายเวลาเฮาลงเชื้อลงหยังแล้วเนาะ บางคนย้านแต่มันบ่เกิดก็ไปซุมื้ออยู่หั่น <laughs> ถ้าลงเชื้อแล้ว <laughs> มันบ่แม่นว่าลงเชื้อแล้วมันเกิดเลยนะครับข้ามปีเนาะระยะเวลาข้ามปี ผู้ใดอยู่ใกล้ทางใกล้คนแน่ก็ ฮอดขวบเดือนเมษาพฤษภาก็ไปแยงๆเบิ่งแหน่เห็ดออกแล้วบางเที่ยเขาเก็บไปคิดว่าเห็ดเจ้าของบ่ออกเขาไปลักเก็บก่อนเด้ <laughs> มีอยู่เด้ทางนี้ก็ได้ มันเป็นที่ทางคนผ่านคนเที่ยวเนาะเขาเห็นก่อน เจ้าของว่าซั่นเถาะ <laughs> เขาก็เลยเมี้ยนก่อนแล้วเพิ่นผัดสิเข้าใจว่าเห็ดเจ้าของบ่ออก อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวแพ็คเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะกองไว้แล้วจะบอกเพื่อนๆยอดนะครับ ขอบคุณที่เขามารับชมติดตามครับผมสวัสดีครับ